สวีดัสสวัสดีครับ นี่เราก็ กินข้าวเสร็จแล้ว ไม่รู้รถ เกี่ยวใครไม่รู้ขับตามหลัง เต็มเต็ม ไม่มีที่จอดแล้ว ไม่มีที่จอดแล้ว GPS มันร้อง
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย
รู้อยู่อี GPS สิริ ฮานี่ โอ้รถเกี่ยว ทรมานแท้ละ เอาเสื้อมาให้หน่อย
ไซส์อะไรอ่ะ
L
มันใส่ M
โอ้ย โอ้โหรถหล่อรถหล่อ ตรงเลยตรงเลย ไอเล่เดินหน้านิดหนึ่ง โอ้รถเกี่ยวเพิ่งออกมา ตรงเลยมีพื้นที่ว่างให้เช่าถอยเลยนะเขาเขียนอยู่นะ มีพื้นที่ว่างให้เช่าถอยไปอีก เขาเขียนไว้นั่นน่ะ อีกอีกอีก อีกอีกอีก อีกให้มันอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะหน้ารถอ่ะอีกอีก อีกอีก อีกเยอะอีกเยอะ อีกอีก อีกอีก พ่อข้างบน ดูแต่ข้างล่าง เฮ้ย ปาด
ยังไม่เต็มคันชนยังไม่ได้เปลี่ยน
สวยยังอ่ะ
ยังไม่เต็มเลย
อะไรยังไม่เต็ม
กันชนยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ในรถว่าทำไมไม่หอน
ฮะ
ทำไมมันไม่หอน
ต้องเปลี่ยนอะ แตกหมด
สวัสดีครับลูกพี่ครับ มันต้องสายไฟวิ่งอ่ะ
ตอนแรกว่าจะทำแต่ว่า
150 บาทเอง
ไม่ 5,000
ด วงละ150 บาท
ไม่รวมหมดเนี่ย5,000ก็เลยเอาไว้ก่อน
อ๋อรวมหมด
เพราะว่าพี่จ้าบจังอะ
อะไรจ๊าบ
นี่ FC หมดทุกคนเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
เพราะว่าเขาจำ
ฝากกลับไปบุรีรัมย์ด้วยปะ
ฝากกลับไปบุรีรัมย์
อยู่นางรองอ่ะ
เอาคืนไม่ใหญ่
อ๋ออยู่นางรอง ก่อนถึงหนองกี่ดิ
ไปอยู่อำเภออะไรอ่ะ
เอ้ยน้องกีนางรอง
โอ้
อยู่อำเภออะไรคะ
อยู่บ้านกรวดใกล้ๆกันนี่ เอ้า
อยู่ตรงกลาง
ปาด มีหิงด้วย ฝนใส่เสื้อเบอร์อะไร
M
M
เออ
เองสั่ง M หรืออะไร
L ใส่อะไรก็ได้
จ๋าเสื้อมา ไม่ลงมาเหรอ
แขนยาวใช่ไหม
เออ L
อะไรไปไหน
ได้ไหมลองเอาออกมาดูดิ
โอ้ยมีฉีกถุงด้วย
นี่นะครับเจอตัวจริงตัวเป็นไหมเนี่ย ตัวเป็นๆไหมเนี่ย
เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะเนี่ย
ได้เกี่ยวรถกับเขาไหมนะ
ฮะ
ได้เกี่ยวไหมเนี่ยถ้าเป็นแขนสั้นมันจะเป็นแบบนี้
ได้
หรือจะเอา M
มัน ได้มั้ย
เอ้า
ก็ใส่หลวมๆหน่อย
ได้ใช่ไหม
ได้
เจ๊อ้อมน่าจะเป็น M น่าจะเอามาแค่นี้
ยอมเอสก็พอ
ใช่ไหม
ยอมตัวน้อยเองนะ
อันนี้รถเกี่ยวใครเนี่ย
ของพวกนี่แหละ
เอาทีมงานเดียวกันไหม
ไม่คนละทีมงาน
อ๋อ แล้วทำไมไฟมัน สว่างไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
นู่นต้องเอาเหมือนนู่น
วิ่งไงนะไฟวิ่ง
ไม้อะสปอตไลท์อะ
ยังบอกว่ายังไม่เสร็จเลยแค่นี้ก็หมดหลายหมื่นแล้วเนี่ย
ว้า สุดยอดเลยเครื่องอะไรนี่ตัวนี้ กี่คันเทรลเลอร์
สาม
3 คัน
อ่า
คันไหนเด็ดกว่าเขา
ถ้าแต่งอ่ะคันเนี้ยแต่ถ้าคนอื่นนะเครื่องแรงกว่า
อ๋อถ้าแต่งคันนี้
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าจะเปลี่ยนท่อใหม่ยังไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาเลย จะใส่บังฝุ่นข้างหลังก็ยังไม่เสร็จเลยอายนะเนี่ยรถมาโชว์เนี่ย
โอ้จะอายทำไม สวยจะตาย
ยังร้อยเมื่อเช้าเช็ดมาคักแล้วเนี่ย
แล้วใครมาตัด แทนที่จะใส่ตรงนี้
หนา
เนี่ยดาวเนี่ย
ก็บอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
ถ้าใส่โอ้แสดงว่าแต่ก่อนยื่นใช่ไหม
ใส่อยู่
อ๋อ ยื่นตัดออก ให้เจ๊จ๋ามาถ่ายรูปคู่ซะหน่อย
แค่นี้ก็สู้พี่ไม่ได้แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกของเล่นไม่มีอะไรหรอก มาถ่ายคู่กับมันหน่อยเร็ว
ไม่ถ่าย ถ่ายเลย
มา
มาเลย
เปิดให้น้องฝนฟัง ไอ้นี่แค่สะกิดนะเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้นี่แค่สะกิดเฉยๆไอ้นี่กี่ตัว
มีตัวเดียวเองอะ ลองฟังไหม ลองออกไหม
แมวร้องนะเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ดังเท่าไหร่
ของไทย
ของนอก
นอกรถไง เอ้า มันกดกลับไปนั่นเอาเหรอ
มันเป็นสวิตช์รวมอะทำไว้
อ๋อกดกลับพวงมาลัยเอาเลย
รวมกระแต รวมกระแต
โอ้ ทำภายในได้สวยเนี่ยถึงเก่าก็ ว้าดูอะ ยังสวยเลยอะ ไปซื้อที่ไหนมานี่
โลกถูกพับโลกหมดเลย
หุ้มเอาใช่ไหม
พวกเมาแต่ข้างบนนะทำเอง
ทำไมชอบสีแดงเฮ้ยเขาจะออกหรือไม่ใช่เหรอออกไหมครับ ออกไม่ออกใช่ไหม จะออก อ๋อ นึกว่าแต่จะออก เข้าห้องน้ำมา นี่เล่เห็นไหม
จ๋าอย่าง
สี
สวยเลยอะ
เห็นไหม ดูความเข้ม มันจะแตกต่างกัน เจ๊จ๋าไม่ยอมลงมา อันนี้มันเป็นหลอดเก่า อันนี้สีมันจะเข้มกว่ากัน
นี่พี่เพิ่งเปลี่ยนเหรอ
ฮะ
เพิ่งทำเหรออะไรเงี้ย
ใช่
หนูว่าตอนแรกหนูทำจะเป็นสีเขียว มันเป็นลิเกหนูเลยถอดออกหมดเลย
แล้วทำไมไม่ใช้สีเขียวละสวย
ว่าจะติดสีน้ำเงินหมดเลย
ดู คนงาน
มีติ๊กเกอร์เปล่า
นั่งรอเนี่ย
มีติ๊กเกอร์ป่ะ
ติ๊กเกอร์ไม่มี
นู่นเขาว่าเขาจะเอาเพราะว่าอยากได้
ติดรถไหนติ๊กเกอร์อะ
ฮะ
ติดรถไหน
รถเกี่ยว
เดี๋ยว รออีกสักพักเดี๋ยวจะทำมาแจกอยู่ดอก กี่คัน
นู่น FC ตัวยงเลยนะ
ผมก็ติดตามตั้งนาน
คนเขมรนะลุง
แต่ผมก็คนสุรินทร์เหมือนกันนะว่า
ใช่ไหม
นะกลับบ้านแล้วนะไปค่ะลุง
เอากลับข้างไหน
กลับนางรอง
เอาเขาจะออกเหรอ
เปล่า เขาขยับมั้ง
เขาขยับ เอาจะกลับกับเขาเหรอไปดิ
ไม่ได้เสื้อก็สติ๊กเกอร์สักแผ่นก็ยังดีนะว่า
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ
สวยตรงไหน
อะไรนะ
สวย
ไหนลองยืนเทียบกันดูดิผล
ตัวน้อยเดียวเอง
ตัวเท่ากันนะพวกเองอ่ะ
ว่า ทุกวันกว่าตั้งเยอะ
เองหนักเท่าไหร่
60จะ60
อันนี้หุ่นเหมือนไอ้นุ่นนะ เออเท่าเกือบเท่าไอ้นุ่น แต่นุ่นมันจะสูงกว่า โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดี